ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพวกกระอะค่ะ แล้วก็จุดด่างดำบริเวณใบหน้า เริ่มแรกอะค่ะก็ทำเป็นเลเซอร์ รู้สึกว่าเจ็บนิดหน่อยแต่ก็ครั้งแรกก็เห็นผลเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พวงพกาจิตสุภาพชื่อเล่นชื่อโมนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพวกกระอะค่ะ แล้วก็จุดด่างดำบริเวณใบหน้า เริ่มแรกอะค่ะก็ทำเป็นเลเซอร์ รู้สึกว่าเจ็บนิดหน่อยแต่ก็ครั้งแรกก็เห็นผลเลยค่ะ เหตุผลที่ทำไมถึงไว้ใจ Bsl Clinic ที่เข้ามาทำที่แรกก็คือคุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีมากค่ะ แล้วบวกกับลูกค้ารีวิวหลายท่านแล้วด้วยเลยแบบเชื่อใจแล้วก็อยากจะมาลองทำที่นี่ดูอะค่ะ ที่เข้ามาใช้บริการรู้สึกแบบประทับใจที่แรกก็คือ พนักงานให้บริการที่ดีมากค่ะ รวมกับผลการรักษาที่ครั้งแรกรู้สึกว่าเห็นผลแล้วก็ชอบมากๆ สุดท้ายเนี้ยค่ะก็อยากขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะที่ทำให้หน้าแบบว่าดีขึ้นแล้วก็กระฝ้าลดไปเยอะมาก แล้วก็รวมถึงการให้บริการของทางคลินิก แล้วก็ อย่างอีกดีที่สุดก็คือตัวยาของคลินิกค่ะ ที่แบบเห็นผลได้ชัดเจนมาก ขอบคุณมากค่ะ